หุ้นกู้บริษัท ณุศาศิริ จำกัด (มหาชน) ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 1 ปี 11 เดือน 20 วัน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 7.25% จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ บริษัท ณุศาศิริ จำกัด (มหาชน) บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัย ธุรกิจการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจการให้บริการทางการแพทย์ และธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ โดยเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดไม่ด้อยสิทธิ์นะครับ มีหลักประกันนะครับ ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน ออกเสนอขายหุ้นกู้นะครับ มีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกัน โดยวันที่จองนะครับจะกำหนดดังนี้นะครับ ชุดที่ 1 และชุดที่ 2 เปิดจองซื้อระหว่างวันที่ 2 ถึง 5 กันยายน 2567 ชุดที่ 3 และ 4 เปิดให้จองซื้อวันที่ 16 17 18 กันยายน 2567 นั่นเองนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท ณุศาศิริ จำกัด (มหาชน) บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้มีประกัน หลักประกันคือโฉนดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับจำนวน 3 แปลงนะครับ เนื้อที่รวมนะ 107,646 ตารางวานะครับ มีมูลค่าประเมินแล้วรวมนะครับ 961.7 ล้านบาทนะครับ ตั้งอยู่ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และตำบลวังไทรนะครับ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีบริษัท TA Management Corporation นะครับ 1999 จำกัดนะครับ โดยต้องดำรงมูลค่าส่วนมูลค่าหลักประกันนะครับ ต่อหนี้ต้น หุ้นกู้นะครับ ไม่น้อยกว่า 1.5 ถึง 1 เท่านั่นเองนะครับ หุ้นกู้มีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกัน เรามาไล่ทีละชุดกันนะ ชุดที่ 1 นะครับ หุ้นกู้มีประกันนะ อัตราดอกเบี้ย 7% นะครับ อายุ 1 ปี 3 วันนะครับ ออกครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 เสนอขายนะครับ ไม่เกิน 400,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 400 ล้านบาทนะครับ ชุดที่ 2 นะครับ หุ้นกู้มีประกัน อายุ 1 ปี 11 เดือน 20 วัน อัตราดอกเบี้ย 7.25% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 เสนอขายไม่เกินนะครับ 400,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 400 ล้านบาท แล้วก็หุ้นกู้ชุดที่ 3 นะครับ หุ้นกู้อายุ 1 ปี 3 วัน อัตราดอกเบี้ย 7% นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 นะครับ เสนอขายไม่เกิน 400,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน400ล้านบาทชุดสุดท้ายชุดที่4อายุ1ปี11เดือน20วันอัตราดอกเบี้ย 7.25% ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 นะครับเสนอขายไม่เกิน 400,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน400ล้านบาทรวมหุ้นกู้ทั้ง4ชุดนะครับเสนอขายไม่เกิน 620,000 หน่วยนะครับหรือรวมมูลค่า620ล้านบาทนั่นเองนะครับ โดยผู้ออกหุ้นกู้ไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้เสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์ KPM จำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้และตัวแทนการชำระเงินบริษัท ณุศาศิริ จำกัด มหาชนนะครับผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์ KPM จำกัดนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งระยะเวลาการจองซื้อชุดที่1ชุดที่2คือวันที่2ถึง5กันยายน2567แล้วก็ชุดที่3ถึง4นะครับวันที่16ถึง18กันยายน2567นั่นเองนะครับเรามาดูแฟลชชีตกันหน่อยดีกว่านะครับ บริษัท ณุศาศิริ จำกัด (มหาชน)นะครับระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ8ใน8อันดับความเสี่ยงเสี่ยงสูงเลยความเสี่ยงมีทั้งหมด6หัวข้อใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กัน1นะครับกลุ่มบริษัทต้องพึ่งพิงการออกหุ้นกู้เป็นหลักนะครับหากไม่สามารถจัดหาสภาพคล่องหรือไม่สามารถขออนุมัติจากผู้ถือหุ้นกู้นะครับเพื่อขยายอายุหุ้นกู้ได้ผู้ลงทุนจะได้รับความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้สูงมากนะครับรวมถึงการเกิดการผิดสัญญาข้ามกัน นะครับ แล้วก็2กลุ่มบริษัทมีความไม่แน่นอนที่มีสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความสามารถในการดำเนินการต่อเนื่องนะครับโดยผลการขาดทุนจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องติดต่อกันหลายปีณ31มีนาคม67กลุ่มบริษัทมีหนี้สินหมุนเวียนรวมสูงกว่าสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับรวม 1,503 ล้านบาทและมีการขาดทุนสะสมรวม 4,015 ล้านบาท 3 กลุ่มบริษัทมีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยที่ครบกำหนดภายใน 1 ปีณวันที่ 31 มีนาคม 67 เป็นจำนวน 2,737.87 ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นหนี้จากการครบกำหนดตามอายุหุ้นกู้นะครับซึ่งมีเงินกู้ยืมระยะยาวจากสถาบันทางการเงินที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปีนะครับเพียง 206 นะครับล้านบาทจะเห็นว่าบริษัทมีความเสี่ยงในการเข้าถึงเงิน หมุนเงินทุนนะไม่ใช่เงินหมุน 4 บริษัทได้มีการค้ำประกันเงินกู้ยืมแก่บริษัทย่อยนะครับและบริษัทที่เกี่ยวข้องจำนวน 4 รายการจำนวนรวมไม่เกิน 1,179 ล้านบาทนะครับ 5. ผู้สอบบัญชีได้มีความเห็น อย่างมีเงื่อนไขในปี 2565-66 และงวดที่ 3 เดือนนะครับปี 67 นะจากการเข้าซื้อโรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมันของกลุ่มบริษัทซึ่งไม่สามารถสรุปได้ว่าจำเป็นต้องปรับปรุงมูลค่ารายการที่เกี่ยวข้องกับการเข้าซื้อโรงแรมดังกล่าวหรือไม่เพียงใด 6 นะครับหลักประกันหุ้นกู้ชุดนี้นะครับคือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างมีความเสี่ยงในการบังคับจำนองขายทอดตลาดโดยราคาซื้อขายขึ้นอยู่กับภาวะตลาดในขณะนั้นและกระบวนการการบังคับจำนองจะต้องผ่านขั้นตอนในชั้นศาลซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการนะครับทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้ยังต้องดำรงมูลค่าทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันต่อมูลค่ารวมหุ้นกู้ไม่น้อยกว่า 1.5 ต่อ 1 หากมูลค่าหลักประกันตามประเมินลดลงต่ำกว่าที่กำหนดผู้ออกหุ้นกู้จะต้องหาทรัพย์สินทดแทนนะครับเพิ่มเติมนั่นเองนะนี่คือประมาณนี้ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ